มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ โดยลงเตะในคืนวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบแปด ที่ลงเตะในคืนวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เปิดบ้านเอาชนะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมา เบิร์นลีย์ เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้าย วูล์ฟแฮมป์ตัน ก็เปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันไป หนึ่งประตูต่อสอง จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ จากชัยชนะนัดนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำให้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงมี สามสิบหก คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลก็หล่นไปอยู่ที่สอง มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่สาม เลสเตอร์ซิตี้ และอันดับที่สี่ เอเวอร์ตัน ต่างก็มี สามสิบสอง คะแนน เท่ากัน อันดับที่ห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มี ยี่สิบเก้า คะแนน เท่ากับอันดับที่หก อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอันดับที่เจ็ด เซาท์แฮมป์ตัน ส่วนทีมที่มี ยี่สิบหก คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่แปด แอสตันวิลล่า อันดับที่เก้า เชลซี และอันดับที่สิบ เวสต์แฮมยูไนเต็ด มาดูกันต่อที่ครึ่งล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด อาร์เซนอล และอันดับที่ สิบสอง ลีดยูไนเต็ด มี สามสิบสาม คะแนนเท่ากัน อันดับที่ สิบสาม คริสตัลพาเลซ และอันดับที่ สิบสี่ วูล์ฟแฮมป์ตัน มี ยี่สิบสอง คะแนนเท่ากัน อันดับที่ สิบห้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด มี สิบเก้า คะแนน อันดับที่ สิบหก เบิร์นลีย์ มี สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด ไบรตัน มี สิบสี่ คะแนน มาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่ สิบแปด ฟูลแลม มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เวสต์บรอมวิชอัลเบียน มี แปด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ชนะเป็นนัดแรกของฤดูกาล มีเพิ่มเป็น ห้า คะแนน แต่ก็อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนตามเดิม ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นโมซาลาห์จากลิเวอร์พูล สิบสาม ประตู อันดับที่สอง ซองฮึงมินจากสเปอร์ สิบสอง ประตู ส่วนอันดับที่สาม มีถึงสามคนนะครับ โดมินิก เคอร์เวิร์ตลูอิน จากเอเวอร์ตัน เจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ และบรูโน่ เฟอร์นันเดส จากแมนยู ยิงไปคนละ สิบเอ็ด ประตู ส่วนอันดับที่หก แพทริกเบนฟอร์ด จากลีด ยิงอยู่ที่ สิบ ประตูนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลที่ลงเตะในคืนวันอังคารที่ สิบสอง มกราคมนะครับ และฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหน สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะลงเตะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในคืนวันพุธที่ สิบสาม มกราคม เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ